เมื่อภรรยาผู้ร่ำรวยเห็นผมฉีกเอกสารทั้งหมด เตรียมจะสู้กับกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ของเธอจนถึงที่สุด ในที่สุดเธอก็รู้ตัว ลูกเขยคนนี้เธอควบคุมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่เมื่อเธอเห็นใบหย่าที่ผมยื่นให้ ก็ตะลึงไปเลย ข้างบนเขียนว่าผมจะออกจากบ้านไปตัวเปล่า หรือแม้แต่จะสละสิทธิการเลี้ยงดูบุตร ตอนนั้นผมนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วพูดอย่างใจเย็นว่า การแต่งงานของเรามันตายไปนานแล้ว การแต่งงานที่แตกสลายนี้ ฉันก็ไม่อยากจะรักษาไว้แล้ว เซ็นซะเถอะดีกับทั้งคุณและฉัน คุณกับแม่ของคุณต่างก็อยากให้เฉินเจ๋อเป็นลูกเขย ฉันจะได้หลีกทางให้ พูดจบ ผมก็ออกจากกรมที่ชื่อว่าบ้านหลังนี้ ผมคิดว่าเธอจะเข้าใจ เซ็นชื่อในใบหย่า แต่ไม่คิดว่าเธอจะฉีกมันทิ้งเป็นชิ้นๆอีก ตั้งแต่เด็กผมก็ถูกตระกูลซ่งเลี้ยงดูมาเพื่อเป็นลูกเขย อายุ ยี่สิบ ปีผมแต่งงานกับซ่งหวานอี อายุ ยี่สิบสอง ปีผมกับซ่งหวานอีมีลูกชายชื่อเย่เหวินเซเวียน เย่เหวินเซเวียนเหมือนซ่งหวานอีมาก มักจะเงียบขรึม ไม่เคยเข้ามาใกล้ชิดกับผมก่อน เมื่อคืนนี้ เขามาหาผมเป็นครั้งแรก พ่อครับลุงเจ๋อป่วยหนักจะตายแล้ว ความปรารถนาของเขาคือการแต่งงานกับแม่ คุณกับแม่หย่ากันได้ไหม ในวินาทีนี้ผมก็หมดความหวังกับแม่ลูกคู่นี้แล้ว งั้นก็อย่าเถอะ ผมจะทำให้พวกเขาสมหวัง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีความคิดนี้ ตอนกินอาหารเช้า ผมยื่นใบหย่าให้ซ่งหวานอี แสดงความจริงใจของผม เมื่อคืนนี้ฉันคิดถึงคำพูดของลูกชายทั้งคืน ในเมื่อเขาชอบเฉินเจ๋อมากขนาดนั้น งั้นฉันตกลงหย่า ในขณะเดียวกันฉันก็จะสละสิทธิการเลี้ยงดูเย่เหวินเซเวียน ออกจากบ้านไปตัวเปล่า ทรัพย์สินที่เป็นของสามีภรรยา คุณก็โอนไปให้ลูกชาย ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูที่ฉันให้เขา ซ่งหวานอีวางกาแฟลง เงยหน้าขึ้นคิ้วขมวด เมื่อกี้คุณพูดกับฉันเหรอ ผมมองไปที่หูของเขา ยังคงมีหูฟังบลูทูธที่กระพริบอยู่ เข้าใจแล้วว่าคำพูดของผมเมื่อครู่ เขาไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียว ในใจผมก็เกิดความรู้สึกรุนแรง ความไร้เรี่ยวแรงทุกครั้งที่พูดกับเขา สิ่งที่ผมได้รับคือการเมินเฉยแบบนี้ เช่นช่วงนี้ ทุกคืนที่กลับบ้านก็มีกลิ่นน้ำหอมมังกรติดตัว ลูกชายเคยพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ น้ำหอมกลิ่นมังกรเป็นของโปรดของเฉินเจ๋อ ผมอดไม่ได้ที่จะถามว่าช่วงนี้คุณไปเจอใครมา ซ่งหวานอี้ก็พูดอย่างเรียบเฉยว่าเพื่อน ไม่ได้มองผมแม้แต่น้อย ผมสงสัยจริงๆว่าแต่งงานกันมาห้าปี เขาจะรู้ไหมว่าสามีของเขาชื่อเย่จง ชีวิตที่น่าเบื่อแบบนี้ ฉันก็ทนมาพอแล้ว ผมเปิดใบหย่าไปหน้าสุดท้าย ยื่นให้เขาเซ็นซะ ไม่เสียเวลาคุณไม่กี่นาทีหรอก หลังจากนั้นหนึ่งหมื่นคนก็เหลือบมองผม กำลังจะเปิดดู ลูกชายวิ่งมาแม่ครับ คุณเดี๋ยว จะไปตีกอล์ฟกับลุงเจ๋อใช่ไหม ฉันก็จะไปด้วย เมื่อเห็นซ่งหวานอี้ลุกขึ้น ผมคว้าข้อมือของเขาแล้วเซ็นชื่อ ในที่สุดซ่งหวานอีก็หันมามองผม ในแววตาของเขาค่อนข้างประหลาดใจ ผมเดาว่าเขาคงจะไม่ชิน ผมที่ไม่มีอารมณ์จู่ๆก็แข็งกร้าวขึ้นมา ลูกชายเร่งแม่ให้รีบไป ถ้าให้ลุงเจ๋อต้องรอนาน เขาจะโกรธแล้วลงโทษคุณอีก วินาทีต่อมา ซ่งหวานอีไม่ได้ดูเนื้อหาก็หยิบปากกามาเซ็นชื่อ แม่ลูกสองคนเดินไปไกลอย่างรวดเร็ว ผมไม่รู้เลยว่าซ่งหวานอีไม่ได้ดูเนื้อหาก็เซ็นชื่อ คือความไว้วางใจผมหรือว่าไม่สนใจผม ถือปากกาไว้ข้างๆลายเซ็นของซ่งหวานอี้ เขียนชื่อของตัวเองลงไป ชาตินี้ ชื่อของฉันกับซ่งหวานอี้ปรากฏเคียงข้างกัน ครั้งแรกคือใบทะเบียนสมรส ครั้งที่สองคือใบหย่า เซ็นชื่อเสร็จมือผมก็ยังสั่นไม่หยุด เซ็นชื่อเสร็จมือผมก็ยังสั่นไม่หยุด ผมหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับข้อตกลงหย่า ส่งเขาไปให้ทนายความที่ติดต่อไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเก็บของ ผมเปิดตู้เสื้อผ้าดู กลับพบว่าเสื้อผ้าเต็มตู้ ไม่มีสักตัวที่ผมชอบ เพราะไม่มีใครรู้ ก่อนอายุสิบหกปีผมชอบกระโดดบันจี้จัมป์ ชอบแข่งรถ ชอบหัวเราะเสียงดัง แต่ตั้งแต่แต่งงานกับซ่งหวานอี ผมถูกสอนให้มีระเบียบวินัย ต้องสุภาพอ่อนโยน เพราะตระกูลซ่งต้องการ เพียงแค่คู่แต่งงานที่เหมาะสม แต่ถึงแม้ผมจะเสียสละตัวตนของตัวเอง กลับไม่ได้รับการยอมรับใดๆ ได้รับเพียงแค่คำเยาะเย้ยจากเพื่อนของซ่งหวานอี พวกเขาเยาะเย้ยว่าผมเป็นแค่ลูกเขย บอกว่าผมเป็นคนปลอม ยังบอกว่าเฉินเจ๋อกับซ่งหวานอีเหมาะสมกันกว่า เมื่อนึกถึงสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เห็นเสื้อผ้าที่เป็นของ ลูกเขยตระกูลซ่ง ผมก็รู้สึกขยะแขยงอย่างบอกไม่ถูก ผมอดไม่ได้ที่จะวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ อาเจียนเสร็จผมก็เงยหน้าขึ้น มองดูตัวเองในกระจกที่เหมือนกับหุ่น ผมก็รู้สึกว่าการหย่าร้างมันถูกต้องแล้ว ผมไม่อยากจะถูกบีบให้ตายในกรงนี้ ผมอยากจะออกจากกรงนี้ เป็นตัวของตัวเอง ในที่สุดผมก็เจอเสื้อเชิ้ตสีดำตัวหนึ่งจากก่อนแต่งงาน โทรศัพท์ให้เพื่อนสนิทมารับผม ตระกูลซ่งไม่ใช่บ้านของผม ส่วนตระกูลเย่หลังจากที่ผมแต่งงานกับซ่งหวานนี ก็ไม่เคยสนใจผมอีกเลย ก็ไม่ใช่บ้านของฉันแล้ว เพื่อนสนิทมาถึงหน้าประตูอย่างรวดเร็ว แต่ทำหน้าสงสัยว่าทำไมคุณถึงว่างมานัดฉัน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณ หนึ่งสัปดาห์ก่อนคุณไม่ได้บอกเหรอ ว่าจะไปฉลองกับภรรยาและลูกชายของคุณ ผมตะลึงไป หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูแชท ถึงได้พบว่า หนึ่งสัปดาห์ก่อนผมได้จองร้านอาหารวันเกิดไว้จริงๆหรือแม้แต่จะส่งข้อความนัดเดทกับซ่งหวานอี จนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่ตอบผมเสียใจไหม ก่อนหน้านี้อาจจะ แต่ตอนนี้ผมชินแล้ว ผมขึ้นรถ ไปที่ร้านอาหารวันเกิดกับเพื่อนสนิท แต่พอเราเข้าไปในร้านแล้วแจ้งหมายเลขจองวันเกิด ผู้จัดการร้านกลับคืนเงินให้ผมอย่างอึดอัด คุณครับวันนี้ร้านอาหารถูกคุณส่งเหมาแล้ว เขาจะจัดงานวันเกิดให้สามีของเขา คุณชายน้อยก็กำลังรอพ่อของเขาอยู่ เงินมัดจำที่คุณจองไว้ก่อนหน้านี้เราจะคืนให้สองเท่า เพื่อนสนิทหัวเราะแล้วดึงผมเดินเข้าไป ไม่ต้องคืนเงินแล้ว คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณนี่แหละคือ แต่เราเดินไปที่กลางห้องโถง ไม่ไกลนักกลับมีเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของครอบครัวสามคน เห็นเพียงซ่งหวานอี้ พาเย่เหวินเซเวียนไปอวยพรวันเกิดให้เฉินเจ๋อ ซ่งหวานอีพูดว่าขอให้คุณมีความสุข เย่เหวินเซเวียนพูดว่าขอให้ลุงเจ๋อสมหวัง แต่งงานกับแม่ เป็นพ่อของฉัน ผมมองดูหลังจากที่อวยพรวันเกิดแล้ว ทั้งสามคนก็นั่งลงอย่างมีความสุข มองดูสายตาของซ่งหวานอี ไม่เคยละสายตาจากเฉินเจ๋อ และมองดูลูกชายเย่เหวินเซเวียน เลื่อนเก้าอี้ให้เฉินเจ๋ออย่างเอาใจใส่ ช่วยรินชา จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแต่งงานมาห้าปี ซ่งหวานอี้ไม่รู้แม้แต่วันเกิดของผม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการอวยพรผมดูแลเขาอยู่ที่บ้านตลอด เขาก็ไม่เคยรินน้ำให้ผมสักแก้ว เพื่อนสนิททนไม่ไหว จะเข้าไปทวงความยุติธรรมให้ผม แต่ผมดึงเขาไว้ บอกเพียงว่าไม่จำเป็น ผมเซ็นใบหย่ากับซ่งหวานอีแล้ว เพื่อนสนิทก็พาผมไปที่บ้านของเขาทันที ผมไม่รีบแต่เขารีบ เขากอดคอผมแล้วด่าซ่งหวานอีว่าเป็นผู้หญิงใจร้าย ด่าเย่เหวินซวนว่าเป็นลูกเนรคุณ ตลอดห้าปีนี้ คุณแทบจะอยู่กับแม่ลูกคู่นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีงานไม่มีการเข้าสังคม ผมนัดคุณออกไปเดินเล่น โทรศัพท์จากซ่งหวานอี้ คุณดีใจเหมือนเด็ก กลับบ้านไปเตรียมซุปบำรุงหัวใจให้เขา ลูกชายของคุณร้องไห้เพราะหย่านม ทำงานหนักแต่ทรยศโจ ทุ่มเททั้งกายและใจกลับถูกทรยศอาโจ ฉันรู้ว่าตอนนี้คุณต้องเสียใจมากแน่ๆ คุณอยากจะร้องไห้ก็ร้องออกมาเถอะ ฟังเพื่อนสนิทบ่น ผมเงยหน้าขึ้นดื่มเบียร์ พิงโซฟาแล้วร้องไห้เหรอ ตอนนี้ผมร้องไห้ไม่ออก แต่ผมเคยร้องไห้มาหลายครั้งแล้ว ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งถูก ตอนที่ซ่งหวานอี้ทอดทิ้งและไม่สนใจ รอซ่งหวานอี้ในคืนหิมะตก สิบสองโมงแล้วเขาก็ยังไม่กลับแต่ก็ไม่บอกฉัน ตอนที่เย่เหวินเซเวียนเป็นไข้กลางดึก โทรหาซ่งหวานอี้กลับถูกตัดสาย ผมก็เคยคาดหวังอย่างใสซื่อว่าสามีภรรยาจะรักกัน พ่อใจดีลูกตัญญู แต่พวกเขากลับไม่เคยเห็นผมเลยตลอดห้าปี ฉันน่าจะตื่นได้แล้ว หลังจากเมาค้างผมก็หลับไปอย่างมึนงง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมได้รับโทรศัพท์จากซ่งหวานอี ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะตื่น เสียงแหบแห้ง สร้อยคอที่ฉันใส่ประจำเมื่อวันจันทร์วางไว้ที่ไหน ผมตอบทันทีว่าในลิ้นชักแรกของห้องแต่งตัว แล้วต่างหูที่เข้าชุดกันล่ะ ในลิ้นชักข้างล่างสร้อยคอ หลังจากถามตอบ ผมถึงได้รู้ตัวว่าผมกับเขากำลังจะหย่ากัน ต่อไปผมไม่จำเป็นต้องตื่นแต่เช้า มาเลือกเสื้อผ้าให้ซ่งหวานอี และไม่ต้องรอเขากลับบ้านตอนเที่ยงคืน เสิร์ฟโจ๊กอุ่นๆให้เขา ดูเหมือนว่าซ่งหวานอีจะไม่รู้ ว่าผมออกจากวิลล่าที่เราแต่งงานกันแล้ว เตือนด้วยความหวังดี ให้แม่บ้านจัดห้องแต่งตัวให้คุณใหม่เถอะ ต่อไปจะหาอะไรก็ถามพวกเธอได้ เรากำลังจะหย่ากันแล้ว คุณโทรมาถามฉันหาของอีกก็ไม่เหมาะ พูดจบผมก็ได้ยินซ่งหวานอี้ตอบรับเบาๆ ที่ปลายสายยังมีเสียงดึงลิ้นชัก ผมคิดว่าเรื่องที่ควรจะพูดก็พูดไปหมดแล้ว กำลังจะวางสาย กลับได้ยินซ่งหวานอีสั่งว่ากลางวันนี้ คุณตุนโจ๊กทะเล ส่งไปที่ห้องทำงานประธานบริษัทซ่ง พูดจบเขาก็วางสายไป ดูเหมือนว่าคำพูดเรื่องหย่าของผม เขาไม่ได้ยินอีกแล้ว ใครจะเข้าใจคำเดียว ความรู้สึกนี้เหมือนกับคุณกรีดร้อง แต่เขาไม่ได้ยินแม้แต่น้ำเสียงเดียว ผมหายใจเข้าลึกๆ โกรธจนปลายนิ้วสั่น ก็เลยบล็อกเบอร์ของซ่งหวานอี้คิดไปคิดมา ฉันก็เอาใบ บล็อกเบอร์โทรศัพท์ของครูอนุบาลเหวินเซเวียนด้วย แต่ผมพลาดบล็อกแม่ซ่ง ดังนั้นตอนที่ผมนอนพอแล้ว ตอนที่ลุกขึ้นจะออกไปกินข้าวกลางวัน ถูกเขากักตัวไว้ในรถ เขาโยนรูปถ่ายกองหนึ่งใส่หน้าผม บนรูปเป็นรูปคู่ที่สนิทสนมของซ่งหวานอี้กับเฉินเจอทั้งหมด คุณทำให้ฉันผิดหวังมาก ตั้งแต่คุณอายุสิบหกปีฉันก็เลี้ยงดูคุณด้วยตัวเอง เย่โจผ่านไปสิบปีแล้ว คุณเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ทำไมถึงยังดูแลภรรยาตัวเองไม่ได้ ถ้ารู้ว่าคุณไร้ประโยชน์ขนาดนี้ ตอนนั้นฉันก็ไม่ ไม่ควรจะรังเกียจว่าเฉินเจ๋อเป็นลูกนอกสมรส เลือกเขาเป็นสามีของว่านอี รูปถ่าย ขอบคมบาดคอผมเป็นรอยเลือด ถูกตระกูลซ่งเลือกเป็นลูกเขยในอนาคต หลายคนอิจฉาว่าผมโชคดี แต่ผมไม่มีอิสระตั้งแต่อายุสิบหกปี การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะเป็นลูกเขยของตระกูลซ่ง ผมถูกกดดันจนหายใจไม่ออก ปีม หกจงใจก่อกบฏมีแฟนก่อนวัยอันควร ก่อเรื่องจนถึงหน้าซ่งหวานอี คิดว่าเขาจะถอนมั่น แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ถึงแม้ผมจะแต่งงานกับซ่งหวานอีแค่ห้าปี แต่ผมถูกควบคุมมาสิบปีแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว ผมเปิดเผยกับซ่งโหมโดยตรง ผมกับซ่งหวานอีเซ็นใบหย่าแล้ว ผมไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดู ออกจากบ้านไปตัวเปล่า คุณไม่พอใจก็หาลูกเขยที่เหมาะสมกว่านี้ได้ พูดจบผมก็เปิดประตูรถลงไป ซ่งหมูตะลึงไปวินาทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็คว้าข้อมือผมอย่างโกรธเกรี้ยว เย่โจวคุณกล้า เล็บสีแดงสดของซ่งหมู่ จิกเข้าไปในเนื้อผม เหมือนเข็มแทง หันกลับไปช้าๆแต่กลับยิ้ม ผมไม่มีอะไรไม่กล้า การเป็นลูกเขยของตระกูลซ่งไม่เคยเป็นเกียรติของผม ผมดึงแขนเสื้อของตัวเองขึ้น แสดงให้คนนอกเห็นเป็นครั้งแรกถึงรอยแผลเป็นเก่าๆบนข้อมือ และรอยแผลเป็นเก่าๆซ่งหมูเมื่อเห็นรอยแผลเป็นที่บิดเบี้ยวเหมือนตะขาบก็ปล่อยมือ แต่ผมกลับยิ้ม ลูบรอยแผลเป็นบนข้อมือ ผมไม่อยากเป็นลูกเขยตระกูลซ่งเลย ทุกครั้งที่หาทางออกไม่ได้ ผมก็จะกรีดตัวเองอย่างแรง คุณรู้ไหมว่าสิบปีนี้ ทุกครั้งที่ผมฝันผมจะตะโกนอะไรในฝัน ผมเงยหน้าขึ้นมองซ่งที่หน้าดำคล้ำ พูดทีละคำว่าผมกำลังตะโกนว่า ใครก็ได้ช่วยผมที แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าคนที่ช่วยผมได้มีเพียงผมคนเดียว มีเพียงผมที่เป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองผมถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ผมพูดจบอย่างสงบแล้วก็เปิดประตูรถลงไป แต่เต่าในใจของฉันไม่สามารถระงับมันได้ แต่ความอึดอัดในใจกลับกดดันไม่ลง ฉันต้องระบาย ผมขับรถสปอร์ตสีแดงคันใหญ่ของเฉินจง เหยียบคันเร่งแล้วซิ่งออกไป แต่ซ่งหวานอี้คงจะซวยให้ผม ผมพุ่งออกจากสี่แยก ชนเข้ากับรถไมบัคคันหนึ่ง ป้ายทะเบียนแปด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 เป็นรถของซ่งหวานอี้ คนที่ลงมาจากรถฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว คือผู้ช่วยของซ่งหวานอี้ ผมลดกระจกรถลง ผู้ช่วยเมื่อเห็นผมก็ตะลึงไปครู่หนึ่งคุณครับ ผมไม่แปลกใจที่เขาจะแปลกใจ แต่งงานมาห้า ปี คนรอบข้างของซ่งหวานอี้ มีภาพจำเกี่ยวกับผมไปแล้ว อ่อนโยนสุภาพ ซื่อสัตย์ เหมือนน้ำนิ่ง คนแบบนี้กลับมาแข่งรถ ย่อมทำให้คนรู้สึกแปลก ผมไม่ได้อธิบายอะไร ยื่นนามบัตรให้โดยตรง บอกว่าค่าชดเชยที่ต้องการ รบกวนคุณติดต่อผู้จัดการประกันภัย พูดจบผมก็ใส่แว่นกันแดดแล้วเหยียบคันเร่งจากไป ผู้ช่วยกลับไปที่ไมบัคอย่างรวดเร็ว บอกซ่งหวานอี้ว่าคุณซ่ง คนขับรถฝั่งตรงข้ามคือคุณผู้ชาย ซ่งหวานอี้ขมวดคิ้ว เพียงแค่สั่งอย่างเย็นชาว่าไปเถอะ เหมือนกับว่าคนขับรถฝั่งตรงข้ามคือสามีของเขา หรือคนแปลกหน้า สำหรับเขาแล้วเหมือนกันหมด ผู้ช่วยเสียมารยาทไม่ได้ถามอะไรมาก แต่ไม่คิดว่าสามชั่วโมงต่อมา สามีภรรยาคู่นี้กลับมาเจอกันอีก ในตอนนั้นซ่งหวานอีกับคู่ค้า เซ็นสัญญาพัฒนาโครงการระยะแรก มาถึงสนามแข่งรถที่เสร็จสิ้นแล้ว หลี่เจิ้งกำลังจัดการแข่งขันรถ รถสปอร์ตสีแดงคันหนึ่ง คว้าอันดับหนึ่งด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยฮอร์โมน นักแข่งรถลงจากรถสวมชุดแข่งสีแดงเข้มรัดรูป รูปร่างสูงเพรียวมีพลัง โดดเด่นจนยากที่จะละสายตา แม้แต่ซ่งหวานอี้ ก็แสดงความชื่นชมและชื่นชมอย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งนักแข่งรถถอดหมวกกันน็อกเผยให้เห็นใบหน้า ผู้ช่วยอุทานซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณซ่งคุณผู้ชายเล่นรถแข่งเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ซ่งหวานอีไม่ได้ตอบ เพียงแค่เห็นผู้หญิงรอบข้างมองไปที่เงา สายตาที่คลั่งไคล้บนเงาร่างสูงใหญ่ ขมวดคิ้วเล็กน้อย ส่วนผมเมื่อสังเกตเห็นสายตาของซ่งหวานอี ไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปทักทายเขา ตลอดหลายปีมานี้ นอกจากงานเลี้ยงหรูหราแบบสร้างหลิวเหยียนหุย เวลาที่เราเจอกันเขามักจะทำเป็นไม่รู้จักผม ดังนั้นเมื่อผู้จัดงานแข่งรถจากต่างเมือง แนะนำผมกับซ่งหวานอี ผมก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จัก ยังพูดอย่างสุภาพว่าคุณซ่งผมได้ยินชื่อเสียงของคุณมานานแล้ว ซ่งหวานอี้ยังคงหน้าตาบึ้งตึง บรรยากาศก็อึดอัดไปชั่วขณะ จนกระทั่งเสียงของเฉินเจ๋อดังขึ้นหวานอี้ เสร็จงานหรือยัง เสร็จแล้วเรากลับบริษัทไปกินข้าวกันเถอะ ฉันอยากกินโจ๊กทะเลที่แม่บ้านของคุณทำ ผมหันไปก็เห็นเฉินเจ๋อลงมาจากรถไมบัค เดินเข้ามาโอบเอวของซ่งหวานอี้อย่างไม่สนใจใคร เฉินเจ๋อคงไม่คิดว่าผมคู่ควรที่จะเป็นคู่แข่งของเขา ยังยิ้มให้ผม หลังจากที่พวกเขาเดินไปไกล ยังมีคนถอนหายใจว่าคุณซ่งมาทำงาน ยังพาคุณเฉินมาด้วย พวกเขารักกันดีจริงๆ ผู้ช่วยของซ่งหวานอี้ยังไม่ไปไหน ฟังคำพูดนี้ก็ทำหน้าแปลกๆมองผม ผมเดาว่าเขาอาจจะกำลังคิดในใจ ว่าทำไมถึงมีผู้ชายที่ไร้ความสามารถขนาดนี้ ผมไม่ได้พูดอะไรก็ออกจากสนามแข่งรถไป แล้วก็โทรหาทนายความของผมทันที ว่าจะได้ใบหย่าเมื่อไหร่ ทนายความบอกผมว่าต้องรอเจ็ดวัน ยังมีอีกเจ็ดวันเหรอ ไม่เป็นไรฉันทนมาสิบปีแล้ว เจ็ดวันก็ยังรอได้ แต่ไม่คิดว่าผมเพิ่งจะสงบใจได้ไม่นาน ก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้ช่วยของซ่งหวานอีคุณครับ ประธานถามว่าโจ๊กทะเลจะมาส่งเมื่อไหร่ แล้วก็ ครูของนายน้อยเหวินเซเวียนบอกว่าโทรศัพท์ของคุณโทรไม่ติด การบ้านงานฝีมือของนายน้อยยังไม่ได้ส่ง คุณดูสิว่าคุณจะสะดวกส่งไปให้ไหม ผมนึกถึงตอนที่เย่เหวินเซเวียนเรียกผมกับแม่เขาหย่ากัน ผมกำลังดูวิดีโอในโทรศัพท์ ทำการบ้านงานฝีมือให้เขา ก่อนที่ผมจะออกจากบ้าน การบ้านงานฝีมือนั้นทำไปได้แค่ครึ่งเดียว ผมมองดูเมฆที่ลอยอย่างอิสระบนท้องฟ้า พูดอย่างสงบว่าบอกซ่งหวานอี้ โจ๊กทะเลไม่มีแล้ว ต่อไปฉันก็จะไม่ส่งอีก แล้วก็เรื่องของเย่เหวินเซเวียนฉันจะไม่ยุ่งอีก อย่ามาหาฉันอีกเลย พูดจบผมก็บล็อกเบอร์โทรศัพท์ของเลขาก่อน อีกด้านหนึ่งผู้ช่วยของบริษัทซ่งซื่อถือโทรศัพท์ ทำหน้าอึดอัดประธานครับคุณผู้ชายวางสายผม ผมโทรไปอีกก็โทรไม่ติดแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะบล็อกผมแล้ว หรือว่าคุณจะลองดู ซ่งหวานอี้หยิบโทรศัพท์ออกมาอย่างไม่เต็มใจ เลื่อนไปที่รูปโปรไฟล์ที่บันทึกไว้ว่าสามี ส่งข้อความไปว่าคุณจะก่อเรื่องอะไร วินาทีต่อมา กล่องข้อความก็มีข้อความแจ้งเตือนสีแดงปรากฏขึ้น ฝ่ายตรงข้ามเปิดการยืนยันเพื่อน คุณยังไม่ใช่เพื่อนของเขา กรุณาส่งคำขอยืนยันเพื่อนก่อน หลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามยืนยันแล้วถึงจะแชทได้ ผู้ช่วยเห็น ประวัติการแชทบนหน้าจอโทรศัพท์ของซ่งหวานอี ข้อความล่าสุดคือเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน เขาประหลาดใจไม่คิดว่า วันเกิดของคุณผู้ชายกับคุณอาเจ๋อจะเป็นวันเดียวกัน งั้นเมื่อวานก็เป็นวันเกิดของคุณผู้ชาย ประธานครับคุณไม่ได้ให้ของขวัญวันเกิดเหรอ ซ่งหวานอีเงียบไปหนึ่งวินาที ไม่ได้สังเกตผู้ช่วยไม่แปลกใจกับคำตอบนี้ เพราะประวัติการแชทบนโทรศัพท์ก็เยอะ ก็ไม่เห็นซ่งหวานอีจะตอบกลับสักประโยค กลับได้ยินซ่งหวานอีสั่ง ให้ของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้เขา ของคุณดูแล้วจัดการ ครับ ครับ ผู้ช่วยประธานบริษัท ยังไม่ทันจะได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลือกของขวัญ ก็เห็นซ่งหวานอีอ่านเอกสารอยู่ เขาถอนหายใจ ออกจากห้องทำงานไปเลือกของขวัญอย่างเงียบๆ ตอนเย็นผมก็ได้รับ ของขวัญวันเกิดที่ผู้ช่วยของซ่งหวานอีส่งมาให้ ก็ค่อนข้างแปลกใจ แต่ผมปฏิเสธ ผมไม่รู้เลยว่าซ่งหวานอีต้องการจะสื่ออะไร วันเกิดของฉันก็ผ่านไปแล้ว ยังจะเอาของขวัญอะไรอีก ยิ่งไปกว่านั้น ความปรารถนาวันเกิดของผมตลอดสิบปีนี้มีเพียงอย่างเดียว อิสระซ่งหวานอี้กับผมหย่ากัน ก็ถือว่าบังเอิญสมหวัง ผมคิดว่าเจ็ดวันที่รอใบหย่า ผมกับซ่งหวานอี้จะไม่เจอกันอีก แต่หลังจากที่ผู้ช่วยที่ส่งของขวัญไป ผมก็ได้รับข้อความจากซ่งหมู่เย่โจ ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องที่คุณกับว่านอี้หย่ากัน แต่ก่อนที่พวกคุณจะหย่ากัน หลานชายของฉันจะต้องไม่ได้รับผลกระทบใดๆ เย่เหวินเซเวียนจะได้รับผลกระทบได้อย่างไร ฉันยังไม่ได้ตอบ ผมยังไม่ทันได้ตอบ ข้อความของซ่งหมู่ก็เด้งขึ้นมาติดต่อกัน เย่โจถ้าไม่อยากให้การหย่าร้างได้รับผลกระทบ สุดสัปดาห์นี้ คุณต้องมาอยู่เป็นเพื่อนฉันกับหลานชายที่บ้านเก่าตามปกติ ซ่งหวานอี้ไม่ชอบคนเยอะ หลังจากแต่งงานผมกับเขาก็ย้ายออกจากบ้านเก่าของตระกูลซ่ง ไปอยู่ที่วิลล่าเรือนหอ หลังจากให้กำเนิดเย่เหวินเซเวียน เราก็จะพาเด็กไปบ้านเก่าทุกสุดสัปดาห์ วันนี้เป็นวันศุกร์พอดี ปกติวันนี้ ก็จะเป็นผมที่ไปรับเย่เหวินเซเวียนจากโรงเรียนอนุบาลกลับบ้านเก่า ซ่งหวานอี้ยุ่งมาก ปกติจะไม่กลับบ้านก่อนสี่ทุ่ม ครั้งนี้ผมกลับไปที่บ้านเก่าโดยตรง ไม่คิดว่าตอนที่ผมไปถึง ซ่งหวานอีก็กลับบ้านแล้ว ผมเมินเขาแล้วเดินขึ้นไปชั้นสอง แต่ซ่งหวานอีกลับขวางทางผมไว้ ยังถามอย่างแปลกใจว่าชอบของขวัญวันเกิดไหม ผมมองเขาอย่างสงสัย เขาจะไม่รู้เหรอว่าผมปฏิเสธของขวัญ แต่ก็ไม่แปลก เขาเห็นผมเป็นอากาศธาตุ จะไปจำได้อย่างไรว่าผมได้รับของขวัญหรือไม่ ผมไม่อยากจะคุยกับเขา เพียงแค่พยักหน้าอย่างขอไปที แต่ไม่คิดว่าต่อมาจะได้ยินเขาสั่ง เหวินเซเวียนกำลังแกะสลักป้ายอวยพรให้อาเจ๋อ คุณขึ้นไปช่วยเขาทำให้เสร็จ ทำไมถึงได้รับของขวัญวันเกิดนั้น ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนี้อีก ผมหัวเราะเยาะ จงใจชนซ่งหวานอี ไม่พูดอะไรสักคำแล้วขึ้นไปข้างบน ซ่งหวานอีขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ผมถึงชั้นสอง เย่เหวินเซเวียนกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะหนังสือถือมีดแกะสลัก แกะสลักอย่างตั้งใจ ผมเดินเข้าไป ถึงได้เห็นว่าตรงหน้าเขา มีป้ายอวยพรที่แกะสลักเสร็จแล้ววางอยู่ เขากำลังคัดลอกทีละขั้นตอน คงจะเป็นเสียงฝีเท้าของผมที่รบกวนเย่เหวินเซเวียน เขาเงยหน้าขึ้นมามองผม แต่ในวินาทีต่อมา เขากลับรีบคว้าของบนโต๊ะ ป้ายอวยพรที่แกะสลักเสร็จแล้ว เม้มปากแล้วพูดกับผมอย่างไม่พอใจว่าพ่อ ป้ายอวยพรชิ้นนี้เป็นของที่แม่แกะให้ลุง คุณห้ามขโมย หัวใจผมเจ็บปวด เหมือนถูกมีดกรีด ผมไม่สามารถยอมรับได้จริงๆเด็กที่ผมเคยรักยิ่งกว่าชีวิต เห็นผมเป็นขโมย จ้องมองเย่เหวินเซเวียนกับซ่งหวานอี้ ใบหน้าที่เหมือนกันแทบทุกประการ ผมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัด คุณไม่ต้องระแวงฉันขนาดนี้ก็ได้ ฉันไม่เคยอยากได้ของของคนอื่น แล้วก็ฉันกับแม่ของคุณกำลังจะหย่ากันแล้ว ไม่นานลุงเจ๋อของคุณก็จะเป็นพ่อคนใหม่ของคุณ หัวรั่ว ข้างหลังมีเสียงดุด่าที่เย็นชาของซ่งหวานอี้ดังขึ้น เย่โจคุณพูดจาไร้สาระแบบนี้กับเด็ก ยังเป็นพ่อที่เหมาะสมอีกเหรอ น่าจะเป็น ประโยคที่ยาวที่สุดที่ซ่งหวานอี้พูดกับผม ผมหันกลับไป คุณซ่งหวานอี้ใบหน้าที่เย็นชายิ้มเบาๆใช่ฉันไม่เหมาะสม งั้นคุณก็หาพ่อที่เหมาะสมให้เขาใหม่สิ พูดจบผมก็เดินไปที่ประตู เย่โจซ่งหวานอี้จับมือผม เสียงเตือนที่เย็นชา แต่ตอนนั้นนาฬิกาโทรศัพท์ของเย่เหวินเซเวียนก็ดังขึ้น เขาเร่งแม่ด้วยความดีใจ คือลุงเจ๋อโทรวิดีโอมา วินาทีต่อมาซ่งหวานอี้ก็ปล่อยผม ผมมองดูเขาเดินไปรับโทรศัพท์ ใบหน้าที่เย็นชาเมื่อครู่ก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม ผมก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อสิ้นดี ไม่พูดอะไรสักคำแล้วกลับไปหาแขก ผมปิดประตูแล้วล็อก ในห้องหนาวมาก ทั้งๆที่เป็นเดือนมิถุนายน แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนนอนอยู่ในโลงศพ ถูกฝังอยู่ในดินที่เย็นเยือก แต่ในตอนนี้กลับมีความสงบที่คุ้นเคย ตั้งแต่วินาทีที่ยื่นใบหย่าให้ซ่งหวานอี้ ผมก็เตรียมใจที่จะสู้จนตัวตายแล้ว ถ้าชีวิตที่เหลือยังต้องอยู่เหมือนนกอินทรี งั้นฉันยอมตายดีกว่า ความฝันในคืนนั้นวุ่นวายมาก แต่ในวันรุ่งขึ้น นาฬิกาชีวภาพของฉัน ก็ยังคงปลุกผมตอนตีห้า สมัยก่อน ผมต้องตื่นมาเตรียมอาหารเช้าให้แม่ลูกซ่งหวานอี คนตาดีก็ดูออก เย่เหวินเซเวียนไม่ต้องการพ่ออย่างผมเลย แต่ซ่งหมู่กลับบังคับให้ผมกลับบ้านเก่า ในสายตาของคนในตระกูลซ่ง ผมไม่เคยถูกมองว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวนี้ แต่ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ ผมก็ต้องปรากฏตัวในที่ที่ควรจะอยู่ ทนสุดสัปดาห์นี้ เพื่อนสนิทก็ชวนผมไปดูสาวที่โรงเรียน บอกว่าจะช่วยผมระบายความอัดอั้น เด็กสาวอายุสิบแปดปีเอาใจเก่ง เรียกพี่ชายอย่างหวาน ให้คุณค่าทางอารมณ์เต็มที่ เล่นอยู่ที่โรงเรียนกีฬา อารมณ์ของผมดีขึ้นมากจริงๆ เพื่อนสนิทก็ไม่อยากจะออกจากโรงเรียน เป็นไงพาคุณมาเจอความดีของน้องสาว ไม่รู้สึกว่าหญิงแก่ซ่งหวานอีคนนั้น ไม่มีอะไรน่ารักเลย ผมยิ้มแล้วฮึ ไม่รักแล้วเพื่อนสนิทเห็นผมให้ความร่วมมือ ยิ่งพูดยิ่งมันนี่แหละใช่เลย จะว่าไปแล้วนะ คุณควรจะหย่าไปตั้งนานแล้ว แค่น้องสาวที่เรารู้จัก ใครบ้างจะไม่รักคนดีกว่าซ่งหวานอี้ที่เย็นชาไร้หัวใจ ถึงตอนนั้นคุณก็เลือกน้องสาวที่น่ารักเชื่อฟังมาคบหา แต่งงานแล้วก็มีความสุข ผมกำลังจะยิ้มแล้วผสมโรง ตอนนั้นข้างหลังก็มีเสียงไอ